สวัสดีครับมาพูดคุยเรื่องราวฟุตบอลกันเหมือนเดิมนะครับก็ วันนี้วันเสาร์เนาะสิบเก้าสิงหาคมนะครับวันนี้จะไป สองคลิปเลยก็เป็นบอลนอกหน่อยแล้วก็บอลไทยนิดนึงนะครับจะได้ทันเวลาซึ่งจริงๆเนี่ยวันนี้จะไม่ได้เน้นเรื่องของ เกมวันนี้มากนะครับมันมีเตะหลายคู่เลยนะครับมีแบงคอกที่ผมใส่เสื้ออยู่นี้เตรียมจะไปดูแบงคอกกับเมืองทองนะครับเป็นเกมใหญ่ที่อยู่ในกรุงเทพ แล้วก็อีกเกมหนึ่งเป็นราชบุรีเจอนครปฐมนะครับซึ่งก็เป็น อีกหนึ่งแมตช์ที่น่าสนใจ อีกแมตช์หนึ่งก็เตะสองทุ่มครับผมจำโปรแกรมไม่ได้เลยผมเน้นว่าตั้งใจจะทำแบงคอกเพราะว่า มันใกล้กรุงเทพเนาะแล้วก็เตะเวลาโอเคอะหกโมงครับ แต่ที่จะพูดถึงวันนี้หลักๆคือ เรื่องของเมื่อวานนะครับนั่นคือ บี จี ปทุมยูไนเต็ด กับ พี ที ประจวบเนาะโอเคมันมีเหตุการณ์บางอย่างเช่นใบแดงของจักรพันธ์ ไพรสุวรรณคือถ้าเอาตามภาพเนี่ยที่ดูไฮไลท์ผมไม่ดูเกมนะไฮไลท์คือแบบก็เป็นจังหวะที่จักรพันธ์เนี่ยจงใจตัดเกมโดยไม่มีลูกบอลเลยนะครับถ้าเกิดหลุดจากเจ้านุกไปเนี่ยก็คือเข้าไปซันโวแน่ๆ แม้ว่ามีผู้เล่นมีคนนึงจะอยู่ในลายที่ต่ำกว่านะครับแต่พื้นที่องศาที่ ที่ จักรพันธ์เนี่ยล้างเอาไว้เนี่ยมันก็ เป็น DOGSO ได้คือเป็นเป็นการฟาวล์โดยตรงเป็นคนสุดท้ายเหตุผลเดียวก็คือใบแดงนะครับ ว่าไปนะครับแต่คือสำคัญกว่าคือสองเกมของ บี จี ทีมที่ลุ้นแชมป์เนี่ย ได้ออกสตาร์ทมา ที่ควรจะได้หกแต้มเต็มนะครับแต่ได้แค่สองแต้มแถมทีมที่เจอเนี่ยไม่ทีมใหญ่ด้วยนะครับเจอเทโร ก็ทีมที่เพิ่งจะ รอดพ้นจากการตกชั้นมาสองฤดูกาลก่อนปีล่าสุดคือพ้นมา อันดับสิบตั้งแต่ช่วงกลางฤดูกาลพวก พอเลยเลิกแล้วขอล้างอันดับสิบพอชิลจัดนะครับก็ดังที่เห็นไปว่าพวกเขาเล่นแบบประคองตัว แต่ก็สามารถสู้ได้ดีในเกมที่อดีตนักเตะเก่าอย่างชนาธิปมาเยือน แล้วก็เมื่อคืนเมื่อวานนี้ครับ พี ที ประจวบกับ กับ บี จี เนาะก็คือประจวบเนี่ยมีโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับคนที่พา บี จี คว้าแชมป์ไทยลีกเนี่ยเขาก็เป็นคนคุมทีมที่นั่นก็อาจจะรู้ไส้รู้พุงหน่อยแล้วก็คุ้นเคยที่นี่อะไรเงี้ยอาจจะเกี่ยวข้องในระดับหนึ่งนะครับก็สุดท้ายก็เป็นการ แบ่งหนึ่งแต้มจากจากจากเอ่อ B บี จี ได้นะครับ บี จี เนี่ยเสียแต้มในบ้านบ่อยปีแล้วครับและปีนี้ก็เหมือนเดิมปีแล้วโดนพวกมาแชร์แต้มในบ้านบ่อยมากนะครับ ก็ดังที่เห็นว่าปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่เกมในบ้านแฟนบอลระดับ แปดพัน กว่าคนแต่ แต่ผลงานกลับไม่ได้ดีที่คาดไว้คนก็เลยไปมุ่งเป้าที่ธงชัยสุโกกีนะครับนั่นคือ เอ่อหัวหน้าผู้ฝึกสอนที่ขยับเลเวลตัวเองจากระดับแชมป์ไทยลีกสองมาเป็น ทีมอดีตแชมป์ไทยลีกหนึ่งอดีตแชมป์ เอฟ เอ ครับอดีตแชมป์นู่นแชมป์นี่ นะครับ แล้วก็เป็นทีมที่ไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ซะด้วยนะครับในเกมกลางสัปดาห์นี้เจอทีมจากจีนเซี่ยงไฮ้พอร์ต เตะวันพุธเนี่ยครับ ก็มีคนถามมากมายว่า โค้ชธงไหวไหมกับสองเกม อันนี้ผมมองแบบ ในฐานะคนดูนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่ารู้ตื้นลึกหนาบางภายในหรือว่าอะไรบางอย่างผมว่าโค้ชธงน่าจะได้ทำทีมเองแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นมุมมองผมนะไม่รู้ว่ายังไงบ้าง เรื่องของการจัดทัพเรื่องของการวางแผนผู้เล่นเรื่องของ squad ในทีมที่มีเนี่ย เหมือนมันบังคับให้โค้ชธงไม่สามารถทำสิ่งที่เขาเก่งได้ครับ เขาอาจจะเก่งในแง่ของการ เล่น pack compact เกมรับแดนกลางแล้วก็ เน้นการสวนกลับเร็วใช้แข้งต่างชาติเป็นกองหลังในการ direct ball แต่พอมาอยู่ บี จี มันทำไม่ได้ครับเพราะว่ากองกลางเนี่ยมัน ระดับพักการทั้งนั้นเลยครับกองกลางนี้ไม่ว่าจะเป็น สามดาวเตะทีมชาติไทยชนาธิปสงกระสิน ทางด้านของพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลแล้วก็สารัชอยู่เย็นก็แทบจะบังคับแล้วแหละว่าต้องใช้สามตัวนี้ลงนะครับแทบจะปลิดพลิ้วไปหาคนอื่นไม่ได้เลย ตัวเก่งๆมาจากญี่ปุ่นอย่างชวัฒน์วิราชาติก็มาเล่นลงแล้วก็อีกหลายคนนะครับโดนบดบังหมดเลยเพราะว่าเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ คือ วิธีการทำทีมมันบังคับไปแล้วว่าจะต้องใช้ลักษณะแบบนี้นะครับก็ โค้ชธงเองก็ให้สัมภาษณ์แบบน้อยใจแล้วครับผมยอมรับดีครับยังไงแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ทางสโมสรมีนโยบายมองหาผู้ที่เหมาะสมกับผมผมก็พร้อมไปตัดบทเฉยเลยนะครับทั้งที่เป็นเฮดโค้ชใหญ่ก็แฟนบอลฟังก็คงจะน้อยใจอ้าวเขาอุตส่าห์เลือกมึงมาทำไมมึงชิลจังเสมอสองเกมจะไปซะแล้ว ก็ ต้องดูครับว่าจะการปรับทัพจะออกเป็นแบบไหนหรือว่าอาจจะไม่อาจจะมองข้ามในเกมลีกก็ได้เพราะว่ามันแข่งขันต่อเนื่องไปแข่งเตะที่จีนต่ออาจจะโฟกัสในเกมที่จีนมากกว่าอันนี้ใส่ไม่เต็มแล้วให้ใส่เต็มที่จีนเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ดูจากรายชื่อเนี่ยก็น่าเต็มนะครับ เกมรับก็สามประสานเลยนะฮะมีอิรฟาน เอ่อแล้วรวมถึงทางด้านของตัว ต่างชาติหลายคนอ่ะคือเป็นกองหลังที่เข้มๆเลยอ่ะเล่นหลังสามอ่ะก็ยังไม่รู้ครับว่าในท้ายที่สุดเนี่ย ผลงานจะออกมาเป็นแบบไหนแต่เชื่อว่าเกมวันพุธนี้จะเป็นหนึ่งเกมตัดสินอนาคตของโค้ชธงแน่ๆถ้าเกิดไม่ได้ไป เอ เอฟ ซี Champions League ในรอบแบ่งกลุ่มหรือว่าเกือบได้ไปแต่แพ้แบบสูสียังพอทนแต่แพ้แบบ หมูหกอ่ะแพ้แบบเละๆอย่างเงี้ยไม่แน่เหมือนกันว่าอาจจะโดน โดนเหมือนกันนะครับ คือโอเคล่ะตามชื่อที่ส่งไปก็ต้องเป็นโค้ชอ้วนสุรชัยจตุรัสนพงษ์ที่ที่เป็นคนทำทีมบอลเอเชียเพราะว่าเป็น pro license แต่ก็ต้องมีโค้ชธงแหละเป็นคนดูแลหลักต้องดูครับว่า BG ทุกฤดูกาลนะครับ ทุกฤดูกาลย้ำว่าประมาณ ห้าหก ปีหลังสุดนะครับ จะได้ยินชื่อโค้ชง้วนเป็นหนึ่งในรักษาการทุกปีเลยนะครับว่าเพราะว่า BG เปลี่ยนแปลงโค้ชทุกฤดูกาลไม่รู้ว่าปีนี้โค้ชธงจะทำสถิติใหม่ minimum break ไหมสามเกมออกหรือเปล่า เพราะที่ผ่านมามี สองเดือนออก หรือว่า ครึ่งปีออก อย่างเทกุก็ ค่อนปีออกนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ไม่อยากไปตัดสินล่วงหน้า ไม่ได้อยากไปตัดสินคน แต่ก็ดูจากฟอร์มการเล่นว่าภาพรวมมันดูไม่ดีเท่าไหร่ ยิ่งแนวรุกเนี่ยธีรศิลป์แดงดาก็ส่วนหนึ่งนะ แต่ผมว่าเฟรดดี้เนี่ยเขาแบกเกินไป ก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะปรับกันอย่างไรอ่ะประมาณนี้ครับนี่คือ BG วันนี้ก็ถ้าเกิดจะดูบอลถ้าเกิดคลิปนี้ลงทันก็ผมว่า ลุ้นสนุกครับเกมเมืองทองกับกับแบงคอกมีโอกาสเสมอสูงเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละเอาประมาณนี้คร่าวๆครับผมเชื่อว่าตัวต่างชาติแนวรุกของเมืองทองก็สนใจสเตฟานเซโปวิชอาจจะเป็นตัวโจ๊กของกองหลังของแบงคอกในวันนี้ก็ได้อ่ะประมาณนี้ครับอีกหนึ่งคลิปเดี๋ยวเป็น เรื่องของฟุตบอล นอกครับจะมีเกมคู่ดึกคืนนี้ห้าทุ่มครึ่งแล้วก็ตีสองมาฝากกันนะครับโอเคประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ